สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะคลิปนี้เนาะจะมาบอกสูตรลัดนะคะในการทำแนวข้อสอบแนวตรรกศาสตร์นะคะหรือเป็นแนวข้อสอบแนวเหตุแนวผลเนาะ ข้อสอบแนวตรรกศาสตร์หรือว่าข้อสอบแนวเหตุแนวผลนะคะเขาจะเป็นเหมือนลักษณะนี้ค่ะอย่างเช่นเขาดีใจเพราะสอบผ่านวันนี้เขาเสียใจนะคะเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าฝนตกแล้วรถจะติดวันนี้ฝนตกนะคะสรุปได้ว่าอะไรเนาะซึ่งคำตอบมันจะมี2กรณีนะคะก็คือ1เนี่ยไม่สมเหตุสมผลนะก็คือไม่สามารถหาคำตอบได้นะคะกับ2ก็คือ เป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะซึ่งคำตอบที่สมเหตุสมผลเนี่ยจะมี2กรณีนะคะกรณีแรกนะคะก็คือจากเหตุมาผลจากเหตุมาผลแบบนี้กรณีที่2ก็คือจากเหตุมาผลแล้วก็เป็นไม่ผลไม่เหตุนะคะหลายคนฟังอย่างเงี้ยเชื่อว่ายังงงเนาะว่าอะไรคือเหตุอะไรคือผลมันคืออะไรนะคะ เพื่อความเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูตะลุยโจทย์กันเลยนะ โจทย์นะคะเรามาดูข้อแรกก่อนเนาะข้อแรกเขาบอกว่าถ้าฝนตกแล้วรถจะติดวันนี้ฝนตกนะคะเห็นไหมคะมันจะแยกเป็น2ขยักเนาะก็คือฝนตกแล้วรถติดนะคะอันนี้ขยักหนึ่งนะวันนี้ฝนตกนะคะขยักต่อไปที่จากฝนตกเนี่ยก็คือเป็นขยักที่เราต้องการหานะคะ พอเราแยกเป็น2ประโยคอย่างนี้ได้แล้วนะคะเรามาหาเหตุมาหาผลกันซิอะไรที่เป็นเหตุเนี่ยมันจะต้องเป็นสิ่งที่เกิดก่อนถูกไหมคะอะไรที่เกิดทีหลังก็จะเป็นผลเนาะ ถ้าฝนตกแล้วรถจะติดนะคะระหว่างฝนตกกับรถติดเนี่ยอะไรเกิดก่อนคะ ฝนก็ต้องเกิดก่อนใช่ไหมเราจะให้ฝนตกเนี่ยเป็นเหตุเนาะเราจะเขียนเหตุเป็นหมายเลข1นะคะซึ่งเกิดก่อน แล้วรถจะติดเนี่ยก็เป็นผลนะคะที่ตามมาเนาะเราจะใส่หมายเลข2นะคะ เรามาดูประโยค อีกประโยคนึงนะคะโจทย์เขาบอกว่าวันนี้ฝนตกนะคะวันนี้ฝนตก ก็คือเป็นเหตุเหมือนกันใช่ไหมฝนตกเราก็ให้เป็น1เนาะ แล้วที่2นะคะประโยคที่2ต้องเป็นอะไรคะ วันนี้ฝนตกเพราะฉะนั้นประโยคที่2ก็คือรถจะติดนั่นเองนะคะรถจะติด คราวนี้มาดูซิว่ามันเข้าสูตรไหมนะคะ1คือเหตุใช่ไหมจากเหตุนะคะ มา2คือผลเนาะก็คือจากเหตุมาผล ประโยคที่2ก็วันนี้ฝนตกก็เป็นเหตุใช่ไหมแล้วก็มาอะไรคะมาผลนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้สมเหตุสมผลนะคะความเข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะเรามาดูตัวอย่างโจทย์กันอีกนะ เขาบอกว่าถ้าฝนตกแล้วแดดออก อันนี้คือประโยคแรกนะคะ ประโยคที่2แต่วันนี้แดดไม่ออกนะเราหาเหตุหาผลก่อนเนาะอะไรที่เกิดก่อนก็เป็นเหตุนะคะ ฝนตกเกิดก่อนใช่ไหม ก็ต้องเป็น1นะคะ เป็นเหตุ แล้วแดดออก แดดออกเนี่ยเป็นผลก็คือเป็น2นะคะ วันนี้แดดไม่ออกแดดไม่ออกก็คือตรงกันข้ามกับแดดออกถูกไหมคะ ตรงกันข้ามกันก็ต้องเป็นไม่2นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบถ้าจะให้สมเหตุสมผลจะต้องตอบไม่1เนาะ ไม่1ก็คือตรงกันข้ามกับ1 1คือฝนตกนะคะ ไม่1ก็คือเพราะฝนไม่ตกนั่นเองนะ ก็ตอบว่าเพราะฝนไม่ตกนะคะ เพราะฝน ไม่ตกแบบนี้ค่ะ อาจจะตอบว่าวันนี้เพราะฝนไม่ตก หรือว่าตอบว่าวันนี้ฝนไม่ตกก็ได้นะคะตอบได้2กรณีคือตอบให้แบบ ว่ามันตรงกันข้ามกับ ไม่เหตุนะคะ คือตรงกันข้ามกับฝนตกนั่นเองนะ มาดูตัวอย่างข้อสุดท้ายกันนะคะ ตัวอย่างข้อสุดท้ายเหมือนเดิมนะคะ เราทำเหมือนเดิมเลย เขาดีใจเพราะสอบผ่านเนาะ อันนี้คือประโยคที่1วันนี้เขาเสียใจนะคะ อย่างแรกให้หาเหตุหาผลให้เจอก่อนดูซิว่าระหว่างเขาดีใจกับเขาสอบผ่านเนี่ยอะไรเกิดก่อนนะ โจทย์ประเภทนี้ต้องระวังนะคะ บางทีเนี่ยเหตุอาจจะไม่ได้อยู่ด้านหน้าเสมอไปเนาะ อย่างข้อ2ข้อที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าเหตุเนี่ยเขาอยู่ด้านหน้าถูกไหม แต่บางทีเนี่ยโจทย์เขาไม่ได้เอาเหตุอยู่ด้านหน้า เราต้องวิเคราะห์โจทย์เองนะว่าอะไรคือเหตุคือผลนะคะ เขาจะดีใจก่อนหรือว่าเขาจะสอบผ่านก่อน เขาก็ต้องสอบผ่านก่อนใช่ไหม เขาถึงจะดีใจได้ใช่ไหมคะ เพราะเหตุ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้เหตุก็คือสอบผ่านเนาะ เราจะให้เป็น1นะคะ ผลก็คือเขาดีใจใช่ไหม เขาดีใจก็จะให้เป็น2แบบนี้นะ แล้วเรามาดูประโยคถัดมานะคะ เขาบอกว่าวันนี้เขาเสียใจเขาเสียใจเนี่ยมันตรงข้ามกับดีใจถูกไหม ดีใจเนี่ยเป็นผลใช่ไหมคะ เพราะถ้าเขาเสียใจเนี่ยก็ต้องเป็นไม่อะไรคะ ไม่2ก็คือไม่ผลนั่นเองเนาะ มันต้องตรงกันข้ามกัน ดีใจกับเสียใจมันเป็นประโยคที่ตรงกันข้ามนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคถัดไปนะคะ ที่เขาต้องการให้หาเนี่ยก็คืออะไรคะ ไม่2ก็ต้องไม่1ใช่ไหมไม่1ก็คือตรงกันข้ามกับ1นะคะ อันนี้1คือสอบผ่าน ไม่1ก็คืออะไรคะ ไม่ สอบไม่ผ่านนั่นเองนะคะ ไม่1ก็คือสอบ ไม่ผ่านนะคะ ก็คือสอบไม่ผ่าน ข้อนี้จึงสรุปได้ว่า วันนี้เขาเสียใจนะคะ เพราะสอบไม่ผ่านนั่นเองนะ ถึงจะสมเหตุสมผลนะคะ โอเคค่ะ เป็นไงคะ สูตรลัดเกี่ยวกับตรรกศาสตร์ ด้านเหตุด้านผลไม่ยากเลยใช่ไหม เราจำแค่2สูตรนี้ค่ะ ถ้าอันไหนที่มันนอกเหนือจาก2สูตรนี้เราก็สรุปเป็นได้ว่าไม่สมเหตุสมผลนะคะ หรือว่าไม่แน่ชัดนั่นเองนะ โอเคค่ะ ก็สูตรก็จากเหตุมาผล จากเหตุมาผล จากเหตุมาผล หรือจากไม่ผลไม่เหตุนะคะ อันนี้จะเป็นวิธีแบบใช้สูตรเนาะ การทำแนวข้อสอบตรรกศาสตร์เนี่ยมันจะมีหลายแบบนะคะ ถ้าเราเจอแบบถ้าแล้วอันนี้เกิดขึ้นใช้สูตรได้ แต่ถ้าเราไปเจอกรณีที่แบบว่า เดี๋ยวให้ยกตัวอย่างเนาะ กรณีที่แบบว่าเนี่ยค่ะ ความเร็วฟุกวิ่งเร็วกว่าฟ้า ฟิลวิ่งเร็วกว่าเฟิร์นแบบนี้เราก็จะใช้อีกสูตรหนึ่งเนาะ มันจะมีแบบการเรียงลำดับกับการใช้รูปภาพนะคะ เคยทำคลิปสอนไปอยู่เนาะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้แนวทั้ง3แบบเนี่ยสามารถไปดูคลิปนั้นได้เนาะ คลิปนี้มาสรุปในเรื่องของการใช้สูตรให้ฟังนะคะ โอเคค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆทุกคนนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะ บ๊ายบาย